Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวของแวดวงกีฬาในช่วงของ Sport Zone โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับกับผมภูริพัฒน์จตุรพัฒน์นะครับสามารถติดตามรับชมด้านทางสถานีโทรทัศน์ไทยนิวเอเชียและเพจข่าว The Station ไทยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามีความเคลื่อนไหวจากการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ เจ็ด หรือข้าวหลามเกมจากจังหวัดชลบุรีมาฝากกันบรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันครับสำหรับกีฬาชนิดแรกที่จะพาไปติดตามกันในวันนี้นะครับในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ เจ็ด หรือข้าวหลามเกมนะครับพามาที่อาคารอเนกประสงค์ครับภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับกับการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับเรามาเริ่มกันที่การแข่งขันในประเภททีมเดี่ยวรุ่นอายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีชายนะครับเป็นการพบกันระหว่างลพบุรีนะครับ ในชุดเสื้อสีเหลืองครับพบกับจังหวัด สมุทรปราการนะครับชุดสีน้ำเงินครับ ลพบุรีนี่มีชุมพลพิกุลสดนะครับเป็นตัวทำวิรัตรอเจริญเป็นตัวชงนะครับแล้วก็ตัวเสิร์ฟคือรุ่งรัตน์เพชรรากุลนะครับ ในขณะที่สมุทรปราการนะครับ มีหมายเลขสามประกายเพชรมีนำพันธ์เป็น ตัวทำนะครับหมายเลขสี่ตัวชงสมคมศักดิ์ จุมามานนะครับแล้วก็หมายเลขหกตัวเสิร์ฟเป็นกุศลคุ้มครอง เกมของคู่นี้ครับก็ปรากฏว่าลพบุรีนี่ชั้นเชิงดีกว่ามากครับในขณะที่ตัวทำอย่างชุมพลพิกุลสดก็ฟาดได้หนักหน่วงรุนแรง ตัวเสิร์ฟอย่างรุ่งรัตน์เพชรรากุลก็ทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เอาชนะสมุทรปราการไปได้สองเซตรวด สิบห้า สิบสอง และ สิบห้าต่อ สิบสาม ครับ จากนั้นเราข้ามมาดูที่รุ่นอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีชายนะครับ ก็ยังเป็นคงเป็นลพบุรีนะครับเสื้อสีเหลืองเหมือนเดิมครับได้ลงแข่งขันพบกับสมุทรสาคร ทางด้านลพบุรีมีหมายเลขแปด นายภพสายบุญเกิดเป็นตัวทำนะครับ ธงชัยวรนาถ เป็นตัวชงครับแต่เราจะได้เห็นธงชัยนี่ขึ้นฟาดบ่อยครั้งเลยนะครับในเกมนี้แล้วก็ตัวเสิร์ฟเป็นภัทรภูมิแย้มสายฝั่งของสมุทรสาครมีหมายเลขสองครับสมภพโกตะรุโพเป็นตัวทำนะครับหมายเลขสามวัชรินทร์วรินทร์ทักษะเป็นตัวชงแล้วตัวเสิร์ฟคือหมายเลขสี่ประทวนพลัดเกตนะครับ เกมของคู่นี้ก็ลพบุรียังดูดีกว่านะครับมีความหลากหลายในจังหวะเข้าทำนะครับในขณะที่เกมรับก็ทำได้ดีโดยเฉพาะตัวเสิร์ฟอย่างภัทรภูมิแย้มสายนี่ พลาดยากมากครับเก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องจากจังหวะเสิร์ฟนะครับทำให้เป็นลพบุรีครับเอาชนะสมุทรสาครไปได้อีกนะครับด้วยสกอร์ สิบห้าต่อแปด สิบห้าต่อสิบเอ็ด สองเซตรวดนะครับ จากนั้นเรามาดูกันอีกคู่ครับยังอยู่ที่รุ่นอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีชายนะครับ คราวนี้เป็นการพบกันของขอนแก่นนะครับเจอกับนครศรีธรรมราชขอนแก่นคู่นี้นี่จะใส่เสื้อสีเขียวคล้ายๆกันนะครับแต่ขอนแก่นจะมีคาดแถบสีแดงนิดนึงนะครับตรงสีข้างนะครับ ขอนแก่นนั้นมีหมายเลขสามครับสุพิทยานาธานะครับเป็นตัวทำหมายเลขสี่ร้อยตำรวจตรีรุ่งนิรันดร์โพธิจารย์ เป็นตัวชงนะครับแล้วก็กัปตันทีมด้วยตัวตัวเสิร์ฟครับหมายเลขหนึ่งสัญญากุลแก้วครับ ฝั่งของ ทีมเซปักตะกร้ออาวุโสจากแดนใต้นะครับนครศรีธรรมราชมีหมายเลขหกวุฒิพงษ์หิรัญรัตน์เป็นตัวทำครับหมายเลขแปดวัชรินทร์มณีสารเป็นตัวชงนะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดพันตำรวจโทศรีวิรัตน์พลรัตนาสิทธิ์นะครับเป็นตัวเสิร์ฟครับ เกมของคู่นี้เป็น ด้านของนักกีฬาเซปักตะกร้อสูงอายุจากที่ราบสูงขอนแก่นครับโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านะครับตัวเสิร์ฟอย่างสัญญาคุณแก้วก็ทำแต้มได้ต่อเนื่องตัวฟาดอย่างสุพิทยานาธานี่ก็มีความ คล่องแคล่วว่องไวนะครับถึงแม้จะตัวเล็กกว่าทุกคนในหกคนที่ลงแข่งขันในขณะนี้ครับแต่ว่าลอยตัวได้สูงครับฟาดดีครับอายุอานามนี่อยู่ระหว่าง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีแต่ว่าแข็งแกร่งมากครับในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็ทำให้ขอนแก่นครับเอาชนะไปได้สองเซตรวด สิบห้าต่อเก้า สิบห้าต่อสิบสอง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของเซปักตะกร้อนะครับจากอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับมาต่อกันด้วยการแข่งขันฟุตบอลนะครับที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นการแข่งขันในรอบแรกกลุ่ม C นะครับรุ่นมาสเตอร์นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างสตูลนะครับเจอกับลำพูนครับสตูลมาในชุดเสื้อสีเหลืองเกงสีเหลืองนะครับ ในนัดแรกพวกเขาเจอกับระยองแพ้มา ศูนย์สี่ ในขณะที่ลำพูนก็อยู่ร่วมสายกันแน่นอนนัดแรกของพวกเขาผ่านมาแล้วเจอระยองเช่นกันแพ้มา ศูนย์สาม เพราะฉะนั้นคู่นี้เจอกันเป็นการชี้ชะตาผ่านเข้ารอบตามระยองนะครับก็ต้องชนะเท่านั้นครับ แล้วก็เกมก็เป็นไปอย่างสนุกเลยนะครับจังหวัดจังหวัดสตูลนี่เปิดฉากรุกได้เร็วนะครับแล้วก็ยิงประตูแรกได้ตั้งแต่นาทีที่ห้าครับจากธนทัศน์แขอาหลีนะครับแม่ฉกจังหวะนี้เข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปสวยงามขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่หลังจากนั้นครับลำพูนบุกหนักเหลือเกินครับแล้วมาได้ประตูตีเสมอนาที ยี่สิบเจ็ด จากหมายเลขสิบครับเอกพลจักขุเรืองนะครับยิงเข้าไปสไลด์มายิงสวยเลยครับ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์